เออ เออเอาล่ะไหนดูสิ เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่สิบหกแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะ ต้องทำ Q and A แล้วเหรอเนี่ย
Five, six, seven, eight.
เออ เอาละมันเริ่มกันเลย เอาละคำถามที่หนึ่ง Q and A พี่อายุเท่าไหร่ พี่เป็นคนจังหวัดอะไร อืม อายุเหรอ อายุเนี่ย คนใกล้ตัวผมมักจะเข้าใจผิดมากๆเลยนะ แบบไม่โปแลนด์ก็แจ็คกี้ เขาเข้าใจผิดว่าผมอายุสิบสามทั้งที่จริงแล้ว ผมอายุสิบสองนะ เอาล่ะคำถามต่อไป Q and A หนึ่ง ไม่ทราบว่าเฟสอร่อยไหมแล้วชิกิอร่อยไหม ไอ้คำถามสองข้อนี้แปลกๆนะ แต่ หนึ่ง ไม่ทราบว่าเฟสอร่อยไหม เฟสอร่อยไหมอ่ะ ถามมาได้นะ เราจินตนาการนะว่ากำลัง ชิมรสเหล็กอยู่ เพราะว่า เฟรดเนี่ยเป็น เอ่อ ใช่เฟรดดี้ฟาสแบร์เป็นหมี เป็นหุ่นยนต์ เป็น animatronic เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ซึ่งหุ่น animatronic ทำมาจากเหล็ก ใช่ครับ เหล็ก แล้วถ้าจะถามว่าเฟสอร่อยไหม ลองชิมเหล็กสิ เหล็กรสชาติยังไง นั่นแหละรสชาติเฟส ก็เฟสเป็นเหล็ก ซึ่งรสชาติเหล็กก็น่าจะแบบว่า จะพูดยังไงดี จืดๆละมั้ง จืด เปรี้ยว แข็ง และถ้าถามว่ากินได้ไหม ก็น่าจะกินได้ เพราะว่าน้ำย่อยของเราสามารถย่อยกรด ไม่สิ กรดในกระเพาะของเรา สามารถ ย่อยเหล็กได้ แล้วก็ชิกิอร่อยไหม ชิกิเหรอ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงบุคคลคนนี้สักเท่าไหร่ แต่ ชิกิอร่อยไหม ชิกิก็น่าจะอร่อยละมั้ง ลองชิมรสแมวหรือยังล่ะ แมวน่าจะรสแบบ อืม ขนเต็มปากแล้วก็น่าจะรู้สึก รู้สึกเหมือนมีอะไรข้างในปากละมั้งนะ ลองกินดูสิ ขนในปากก็น่าจะรสชาติยังไงวะ อ่ะฮะ น่าจะรสชาติแบบว่า จักจี้ข้างในปากอะไรอย่างนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ไป ต่อไปจากเฟรดคนดีของเรา Q and A หนึ่งไอ้คนที่ถามว่าเฟรดอร่อยไหมทราบว่าเขาอร่อยไหม หมายถึงลูน่าเหรอ ใช่ ลูน่านางเป็นเสือ เสืออร่อยไหม ก็น่าจะคล้ายๆรสชาติเดียวกับชิกินี่แหละ ขนเต็มปากรู้สึกจะกระจี้ในปาก แล้วก็เราก็ไม่เคยกินหมากินแมวด้วยไง จะพูดยังไงดี ไม่รู้ อ่า โอเค มาต่อกันคำถามที่สองของเฟร็ด ชิกิเป็นเกย์จริงไหม แหม ทำไมต้องถามอย่างนี้ด้วยนะ เราจะตอบยังไงเดียช่องเราไม่อนุญาตให้เหยียดเกย์ เพราะฉะนั้น การเป็นเกย์ ทอมตุ๊ด เลสเบี้ยน หรือ แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ย มันก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหม แล้วถ้าถามอย่างเงี้ย ชิกิเป็นเกย์จริงไหม ก็จะตอบเลยว่า แล้วแต่เขาครับว่าเขาจะเป็นอะไร นั่นแหละ เอาล่ะ คำถามต่อไปจากโปแลนด์ ทำไมไม่ทำ คิว แอนด์ เอ แล้วกูทำอะไรอยู่ครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายจากดิวี คำถาม คิว แอนด์ เอ คุณจะแซงช่องผมได้ในอนาคตไหม อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ แล้วก็การแนะนำให้คนดูมาดูด้วย การทำ YouTube เนี่ย มันไม่ใช่ว่าแข่งขันกันทาง <coughs> มันไม่ได้แข่งขันกันทาง Subscriber หรอกนะ ก็นะ Subscriber อย่างต่ำเนี่ย ห้าร้อย คนก็นับถือว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้ว แล้วคิดว่าในอนาคตจะแซงได้ไหม นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่องของผมเองด้วย ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน ในอนาคตอาจจะทำได้ ถ้าคอนเทนต์ของเราน่าสนใจพอ คนดูชอบคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ถ้าจะให้พูดความจริงนะ คอนเทนต์ที่เราคิดเองเนี่ย เขาไม่ค่อยจะได้ดูกันหรอก เขาจะดูคอนเทนต์ที่ตามกระแสเท่านั้น อย่างเช่น ไอ้พวกที่ถ่ายหน้าตัวเองแล้วถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างนั้น แอนิเมชัน Roblox Skibidi Toilet อะไรอย่างนี้ เขาชอบดูกันใช่ปะ ใช่ ถึงแม้เราจะทำคอนเทนต์อย่างนั้น แต่สักวันไอ้พวกนั้นเดี๋ยวมันก็ตายเอง แล้วถ้าถามว่ามันตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็แน่นอนไม่มีอะไรให้คนดู มันก็เลยจะต้องมีบางคนที่ต้องคิดกระแสขึ้นมา และสิ่งสิ่งนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นกระแสหรือไม่เป็น ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ครับ แล้วก็คำถามข้อที่สองจากดิวี่ ทำไมไม่เห็นคุยกับหวานใจคุณเลย หมายถึงลูน่าเหรอ เอ๊ะ จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็เลิกกันไปนานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้เรื่องความลับเนี่ย ความ ความลับอะไร ความรัก เออ เรื่องความรักเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่สมควรต้องมาคุยกันนะ และใช่ ทุกคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน เพราะว่าช่อง Salty เจ็ดศูนย์สี่ ให้กำลังใจทุกคน และขอบคุณทุกคนที่พามาถึง สามร้อย ซับได้ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ